อัฐปรัชญาเมือง คทาธรมาธิติโค กิติพัฒน์โมหมุนพงศักดิ์บุญทศศักดิ์ก้องภพสุประเสริฐเป็นผู้รักษาประตูนะครับไปเลยนะครับ พงศักดิ์ทุ่มยาวเข้าไปที่พงษ์อนันต์ครับเอาแล้วสกัดจังหวะนี้ครับ บอลหลุดเข้าประตูไปเลยครับ เมื่อสักครู่นะครับแนวรับของชัยภูมินะครับ สกัดบอลผิดเหลี่ยมแล้วบอลก็เข้าประตูไปเลยนะครับยโสธรขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นะครับ ปั่นลูกนี้ก็ไม่ผ่านกำแพงครับ ยุทธภูมิยังได้อยู่ครับยุทธภูมิลากเข้าเขตโทษแล้วเปิดลูกนี้เข้าไปแล้วบอลหลุดเข้าไปเลยครับลูกนี้โอ้เป็นประตูตีเสมอของมาแชร์ชัยภูมิครับจาก โจเซฟครับจังหวะนี้ เปิดลูกนี้เข้าไปแล้วโค้งลูกนี้ครับโอ้ แล้วก็เป็นประตูครับ รัชชานนท์ครับจังหวะนี้ ครับยิงให้ยโสธร ขึ้นนำเลยครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ได้โขกเน้น